กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ก่อนเพื่อนๆชมคลิปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เพชรด้วยนะคะ หวยแม่น้ำหนึ่งนะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 9 นะคะ หวยแม่น้ำหนึ่งเข้าเต็มๆนะคะ สูตรฟันเลขเด็ดล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ กลับมาอัปเดตอีกแล้วนะคะ เลขแม่น้ำหนึ่งแม่นๆ ไปใช้ประกอบการตัดสินใจเสี่ยงโชคกันเป็นประจำนะคะ ติดตามหวยแม่น้ำหนึ่งวันนี้นะคะ สูตรเก็งหวยแม่นๆนะคะ ที่คอหวยหลายท่านเฝ้าติดตามและรอคอยนะคะ วันนี้แม่เพชรก็ มาอัปเดตหวยแม่น้ำหนึ่ง ให้นะคะ ค่ะ ถือเป็นอีกสำนักหนึ่งนะคะที่ให้หวยแม่นนะคะ แล้วก็มีคนติดตามเยอะมากๆนะคะสำหรับ แม่น้ำหนึ่งนะคะค่ะ ถ้าใครชอบก็สามารถติดตามได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ รีบซื้อนะคะท่านรีบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ ก่อนที่มันจะหมดนะคะ เพราะว่าหวยแม่น้ำหนึ่งเนี่ยคือเป็นเลขดังนะคะ เป็นเลขดังเลขอั้นนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่า มีตัวไหนมั่งเนาะ สำหรับเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งงวดนี้นะคะ ที่คอหวยจำนวนไม่น้อยให้ความสนใจ หลังจากที่ทางหวยแม่น้ำหนึ่งวันนี้ได้ทำสถิติให้เลขเข้าติดต่อกันหลายงวดซ้อน จึงไม่แปลกใจที่คอหวยจะมองหาเลขแม่น้ำหนึ่งแม่นๆกันเป็นจำนวนมากนะคะ ค่ะ เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งชุดเลข3ตัวและ2ตัวได้แก่ 413 431 134 143 314 และก็ 341 นะคะ ส่วนเลข2ตัวก็จะมี 41 14 13 31 43 34 นะคะ ถ้าท่านชอบตัวไหนก็สามารถเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ เพราะว่าหวยแม่น้ำหนึ่งนี้ถือว่าแม่นนะคะค่ะ ขอขอบคุณภาพนะคะ และข้อมูลนะคะจาก Facebook แม่น้ำหนึ่งนะคะค่ะ ก่อนจบคลิปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ